ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่1ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 170 ต้นทางจากสถานี Yala สู่ปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
ไปทางร่องครับ สายต้นปัญญาขึ้นมาตุ้มตา
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังจะเข้าสู่สถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 255 ต้นทางสถานีธนบุรี จุดปลายทางสถานีหลังสวน ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ และมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่2ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอาคารสถานีหลัง